สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับ สาม ข้อดีในการทำ Career test ในช่วง Year เก้า ค่ะ ข้อแรกค่ะ เราจะทราบล่วงหน้าว่า IGCSE เราจะเลือกเรียนวิชาไหน ให้ครอบคลุมทั้งความชอบ ความสนใจ ความถนัดของเรา รวมไปถึงการวางแผนการสอบล่วงหน้าค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญมากๆสำหรับน้องๆที่เรียนอยู่ในหลักสูตรอินเตอร์ IGCSE ค่ะข้อที่สองค่ะ น้องๆจะได้เตรียมการทำโปรไฟล์ที่เยี่ยมยอดไว้ล่วงหน้า ถ้าน้องๆรู้ว่าตัวเองมีความชอบ ความถนัด หรือว่าสนใจอยากจะเรียนอะไรต่อ ไม่ว่าจะเป็นการทำ Activity เพิ่ม การไปทำ Summer Course การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ส่งเสริมโปรไฟล์น้องๆ เพื่อการเตรียมเข้า Top University ค่ะข้อที่สามค่ะ ได้รับแรงบันดาลใจล่วงหน้าในการ planning และการวางแผนใช้ชีวิตแบบยอดเยี่ยมค่ะ อย่างที่บอกค่ะ Career test จะให้ planning guideline รวมไปถึงอาชีพที่เป็นไปได้ในอนาคตให้กับน้องๆ หากน้องๆได้รับแรงบันดาลใจเหล่านี้ไปนะคะ อย่างน้อยจะทำให้น้องๆมีแรงฮึดในการเรียนและก็เตรียมตัวเพื่อที่จะพาตัวเองไปถึงฝันได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ น้องๆ คนไหนที่อยู่ในช่วง Year เก้า ตอนนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากๆเลย ที่จะเริ่มค้นหาตัวตน เริ่มต้นจากการมาทำ Career test ได้ค่ะ รวมไปถึง Career test เนี่ยจะช่วยในการเลือกวิชา IGCSE ให้กับน้องๆด้วย เด็กๆ Year เก้า จะเริ่มเลือก ไอ จี กันในเทอมสองแล้วนะคะ ถ้าคนไหนสนใจอยากทำ Career test ให้ติดต่อมาทุกช่องทางของ APSthai ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ไลน์ แอด หรือว่าโทรเข้ามาติดต่อได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ